ตะลึงสุดไม่ติดดอกออกผลทำแบบนี้ดกทันใจมดแมลงหายเพิ่งรู้เขาทำกันแบบนี้จ้า ทุกคนดูมะม่วงแม่ก้อยค่ะ ติดช่อดอกแล้ว ช่อดอกไม่แห้งนะคะ ผลไม่แห้งสลัดหลุดร่วงค่ะ เรียกว่าติดเท่าไหร่ได้เท่านั้นเลยค่ะ อย่าลืมมะม่วงอยากให้ดกๆควรตัดแต่งกิ่งปีละครั้งนะคะ
มะนาวลูกดกจนกิ่งแทบหักโอ้โหแบบอย่างนี้เลยทุกคนดูดิ นี่จากต้นเดียวโอ้โห เย้มะนาวออกดอกแล้วค่ะทุกคนฉีดโชยเบาๆนะไล่มดไล่แมลงแบบง่ายๆรักษาขั้วดอกดี
ป้องกันมะนาวดอกร่วงผลร่วง อย่าปล่อยให้หน้าดินแห้งค่ะ ควรราดรดสูตรนี้ทุก 2-3 วัน เขียวแม่ก้อยงามมากค่ะ สูตรนี้ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเราควรฉีดพ่นสูตรนี้ในช่วงเช้าหรือเย็นๆค่ำๆนะคะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ดี แก้อาการพืชใบจุดใบด่าง ใบเหลืองค่ะ เคลงามมากแม่ก้อยปลูกไว้ในเข่งค่ะทุกคนต้นเบอร์เรอเลยจ้า หลายคนถามแม่ก้อยมาเยอะมากๆมะเขือแม่ก้อยงามมาก ชื่อพันธุ์อะไรคะ นี่คือมะเขือตอร์ปิโดจ้า ไปหามาปลูกเลยค่ะ รสชาติหวานกรอบอร่อยแล้วสูตรนี้ของแม่ก้อยนะไล่มดไล่แมลงได้ดีมาก โอ้โหมะเขือจ้าอันนี้มะเขือสีดา ดกมากปลูกพริกปลูกมะนาวนะคะ
ใคร
ไม่ดกไม่สวยทำสูตรนี้เลยจ้ะติดดอกดีดอกไม่ร่วงแก้อาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้ง สูตรนี้จ้ะพืชผักงามเขียว โตเร็วยกสวน
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรที่ง่ายที่สุด ปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลแก้อาการพืชใบเหลืองจุดด่างมดแมลงเยอะค่ะแม่เพลี้ยก็เยอะทำสูตรนี้เลยจ้าเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ ดูอุปกรณ์หลักค่ะหัวใจของงานครั้งนี้นะคะเกลือค่ะกาแฟค่ะเป็นกาแฟ3 in 1หรือเป็นกาแฟดำนะคะได้หมดเลยนะคะอันดับต่อไปค่ะเป็นไข่1ฟอง เครื่องดื่มชูกำลังค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ เปลือกไข่ค่ะ น้ำยาล้างจานค่ะน้ำสะอาดค่ะ1หรือ2ลิตรนะคะได้เลยนะคะวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นมดเห็นหนอนเห็นเพลี้ยนะคะไม่ต้องกังวลอีกต่อไปค่ะรู้อย่างนี้ทำนานแล้วค่ะเปลือกไข่มาเลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ เปลือกไข่เขามีฤทธิ์เป็นกำมะถันนะคะแถมยังเป็นยาเร่งรากนี่นะคะกำจัดเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียนะคะทางดินและทางใบพืชได้เป็นอย่างดีค่ะทำให้ดินร่วนซุยดีเร่งการแตกรากฝอยนะคะเมื่อย่อยสลายแล้วนะคะเขาจะเป็นไนโตรเจนสุดง่ายเลยโอเคแม่ก้อยตามเปลือกไข่ละเอียดแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ยาแบบธรรมชาติชั้นดีนะคะที่ต้นไม้พืชผักต้องการสูตรไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะแถมยังเป็นปุ๋ยได้ด้วยค่ะด้วยกาแฟนะคะเพื่อนๆค่ะครั้งนี้แม่ก้อยใช้กาแฟ3 in 1นะเพื่อนๆมีกากกาแฟหรือกาแฟดำล้วนๆนะคะได้เลยค่ะ ในกาแฟค่ะเขาจะมีไนโตรเจนสูงนะคะเพื่อนๆจ๋า เร่งรากได้เป็นอย่างดีค่ะแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติเลยเป็นผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตจ้าเพื่อนๆเราใส่ลงไปนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ เร่งดอกเร่งผลเร่งเขียวโตเร็วทันใจแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างต้นโทรมมากค่ะแม่ก้อยช้อนนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ เกลือเลยนะคะเสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะทำให้กิ่งก้านแข็งแรงดีไม่หักไม่เปราะแตกง่ายนะคะเพื่อนท่านไหนปลูกมะเขือนะคะจะพบว่ามะเขือของเรานะคะเมื่อโตเต็มที่นะคะผิวเขาจะปริแตกง่ายมากๆแก้อาการมะเขือก้นดำนะคะแก้อาการโรคแคงเกอร์ในมะนาวแก้อาการเชื้อโรคเชื้อราทางดินแก้รากเน่าโคนเน่าไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติก็เกลือกันเลยค่ะใส่เกลือลงไปค่ะเพื่อนๆ1ช้อนชานะคะอย่างนี้เลยค่ะ มดหนอนปลวกแมลงไรกิ้งกือตะขาบตะเข็บนะคะได้หมดแล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ของดีจริงเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะเพื่อนๆจ๋า วิธีใช้นะคะสำหรับเพื่อนๆเราใช้เป็นปุ๋ยแห้งนะคะอย่างนี้เลยนะคะกระถางไหนต้นไหนไม่งามบอนสีไม่แตกกอต้นเล็กแค่แกนนะคะช้อนนี้เลยค่ะสีแตกกอร้นจนกระถางแตกจ้าตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆดูนะคะ บอนสีหัวนี้นะคะกระถางนี้ค่ะหัวเดียวค่ะเพื่อนๆจ๋าดูให้เพื่อนๆนับใบนะคะเพื่อนๆจะตกใจคือใบเยอะมากแล้วก็แทงหลอดได้ตลอดค่ะ1ช้อนนะคะต่อ1กระถางอย่างนี้ได้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็มาราดน้ำสะอาดหรือน้ำซาวข้าวนะคะนี่เราใช้สูตรนี้นะคะปุ๋ยแห้งของเราค่ะ เทใส่ลงไปในน้ำสะอาดค่ะหมดชามเลยค่ะเพื่อนๆค่ะอย่างนี้เลยค่ะ แล้วเราก็คน ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรนี้เร่งรากพืชโตเร็ว รากแข็งแรงกำจัดเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียกันอย่างง่ายๆเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเร่งรากกันอย่างง่ายๆเลยค่ะใบดกใบเยอะ
ต่อไปเลยค่ะ
บอนสีแตกกอเก่งแทงหลอดไวพริกผลดกสวยสมบูรณ์ดีนะคะเราใส่ลงไป2ฝาเลยค่ะ นี่เลยค่ะมาเลยค่ะไข่มาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอกเลยค่ะ เปลือกใส่ลงไปด้วยนะคะขยำลงไปเลยง่ายอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆตีเลยค่ะ ฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนนะคะสูตรนี้เป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะโอเคค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะอย่างนี้เลยที่สิ่งนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นน้ำยาล้างจานนะคะเป็นสารจับใบค่ะกำจัดไข่หนอนแมลงเพลี้ยได้ดีมากๆเราใส่ลงไปนะคะขั้นเด็ดขาดนะคะเพื่อนๆใส่ลงไป3ช้อนโต๊ะเลยนะคะอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ต่อสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นขนาด1ลิตรนะคะใส่น้ำไปครึ่งหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะตักสูตรนี้ลงไปเลยค่ะ1แก้วเลยนะคะอยู่ที่200 มล.ค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่ลงไปเลยสูตรนี้เด็ดขาด ยาแบบธรรมชาติเห็นผลจริงแบบรวดเร็ว พืชผักงามทั้งสวนเสร็จแล้วนะคะมาดูวิธีใช้เลยค่ะสำหรับราดรดนะคะนี่ลงดินค่ะเพื่อกำจัดมดหนอนแมลงเชื้อราเพิ่มสิ่งนี้นะคะลงไปในน้ำสะอาดนะเป็นน้ำซาวข้าวค่ะเพื่อนจ๋า ใส่ลงไปเลยยิ่งเขียวแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างค่ะไม่มีจริงๆก็น้ำสะอาดธรรมดาได้นะคะเพื่อนๆเราใส่เปลือกไข่สูตรพิเศษลงไปเลยค่ะเพื่อนๆการติดดอกออกผลนะคะพริกผลดกนะคะทุกยอดเลยค่ะเพื่อนๆดอกก็ดกนะคะไม่มีอาการสลัดหลุดร่วงค่ะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยค่ะ บนใบใต้ใบนะคะกำจัดนะคะไรแดงไรขาวในพริกค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะกันแบบง่ายๆค่ะฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย ในกาแฟค่ะเขาจะมีกลิ่นที่มดหนอนแมลงเพลี้ยเขาไม่ชอบนะคะเพื่อนๆพ่นเลยพ่นที่หน้าดินด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นเลยเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะผสมต่อน้ำ10 หรือ 20 ลิตรนะคะได้เลยนะคะ สะดวกช่วงเช้าใช้ช่วงเช้าได้เลยนะคะหรือสะดวกช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะได้เลยนะคะมีเพื่อนเกษตรที่น่ารักหลายท่านนะคะแม่ก้อยค่ะตอนเช้าไม่เห็นมีแมลงเลยสำหรับต้นมะนาวค่ะแต่พอเย็นๆค่ำๆนี่หนูเห็นมีหนอนเกาะอยู่ที่ใบมะนาวของหนูค่ะเราก็ฉีดพ่นสูตรนี้นะคะตอนเย็นเลยค่ะเพื่อให้กลิ่นของเขานะคะติดอยู่ที่ใบพืชของเราตอนเย็นๆค่ะเพราะว่าจะมีแมลงหนอนตอนกลางคืนเนาะหนอนผีเสื้อนะเยอะแล้วก็ระบาดมากๆค่ะเพื่อนจ๋ามีถ้วยมีขันนะคะใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าพริกดกกันอย่างง่ายๆนะคะพริกไม่มีอาการใบหงิกใบงอใบเหลืองใบจุดใบด่างค่ะเพื่อนๆใช้สูตรนี้ค่ะราดรสให้ชุ่มเลยค่ะ อย่างง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ราดรสเลยค่ะ ปูเล่ค่ะผักกินใบนะคะสูตรนี้ทำให้ผักหวานกรอบรสชาติดีค่ะ
เพื่อนๆสะดวกราดรดหรือฉีดพ่นตามสะดวกเลยนะจ๊ะโอ้ทุกคนดูมะเขือไม่ค่อยดกมากค่ะมะเขือนี่ชอบแดดนะคะทุกคนสูตรนี้เลยจ้าติดทั้งดอกออกทั้งผลดกๆแน่นๆจนกระถางแตก
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะจนจบคลิปวิดีโอค่ะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะอย่าลืมกด subscribe ค่ะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะบ๊ายบายไปก่อนจ้า